ว่าคิดว่าตู้นี้เป็นไงคะหมีเนี่ย
อะไรคะ
หมี
หมี ปาว่าหนู
อันไหนคือหนู
นู่นน่ะ
อ๋อ
หนูอันโน้น แล้วค่อยมาหมี แล้วค่อยมาอะไร มา อันนี้ใช่มารุโกะไหม
น่าจะไหนลองหน่อย
อ่ะลอง ให้หนึ่งขาเข้าไปตรงกลาง
หรือว่าแบบเนี้ยอ่ะ
เล็งแถวหัวดีกว่าไหม
เนี่ยเหรอ
ไม่เล็งตรงแถวหัวมันเลยอ่ะ
ก็หัวไหนอ่ะ
ก็หัวหนูไง
อือฮะ
ให้ขามันเข้าไปข้างใน
มันต้องเล็งยังไงต้องเล็งอย่างนี้บอกว่า
ลองนิดนึง กลัวมันไปโดนหมีข้างๆ ไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อ ลองดูได้ปะ
อ่า
อุ้ย
อ่า เหมือนจะดีกว่าเมื่อกี้หน่อยๆ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะ
ประมาณนี้เป็นไงคะ
อืม ติดหมี
อืม
อ่า แต่ก็ได้นะคะ
ลองหมี
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะลองหมีอีกเหรียญดู
อ่า เรามีอีกเหรียญนะคะ ให้เข้าจุกแล
แบบนี้ ฮึบ
โอ้
แล้วตัวนี้ล่ะคิดว่าไง
อันเนี้ยตัวเนี้ยน่า น่า น่าลุ้น
อันนี้มารุโกะเปล่าคะ
น่าจะ
แต่ตัวนี้เหรียญเดียวไม่น่ามา
อุ้ย
อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ กระดึบกระดึบได้อยู่
ขยับ
อ่า ขวาอีกนิดนึง ลงสุดยัง
สุดแล้ว
อีกนิดนึง อีกนิดนึง ลงให้สุด
สุดแล้วเนี่ย
อ่า
ทักไง
เอ้ย อีกนิดนึง
กูโทรไปหาเขาแล้วเขาบอกเขาเปิด
คีบหัวเลยไหม คีบหัว
เปิดนาน
ได้ได้
แต่กูไม่รู้ทำไมไม่เปิด
คีบหัวเผื่อมันเกี่ยวช่วงหมวกได้
โอ้ย
อีก
โทรไปคุย
นิดนึง นิดนึง สู้ไหม หรือจะปล่อยไป
เอาอีกเหรียญก่อน
อีกเหรียญนึงก่อนนะ
ดูดิ
อ่าซ้ายนิด
ตรงนี้
ซ้ายนิด
ซ้าย
ลงให้สุด อ่า
อะไรนะ
อ่า
เหมือนเมื่อกี้เลย
โอ้ยเก่ง
อ้าว
เอ
ตัวนี้เนาะ
อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่
เล็งแถวแถวคอแขนแถวหัวอะไรเงี้ย
แบบนี้ค่ะ
จึ๊บเออ
อ้าว
อ้าว เหมือนจะดูดีนะคะเหมือนจะดูดี ทรงเหมือนจะดูดี ให้เกี่ยวจักรแลไว้ค่ะจะได้ลอยได้
แบบนี้
อันนี้ตู้ขุดนะคะอันนี้ตู้ขุด ให้ติดจักรแลเข้าไว้นะคะ ใน นี่นะโชว์หน่อยโชว์หน่อยแม่
ตัวนี้ทำไมรู้สึกได้เยอะ
อันนี้ตู้ขุดนะคะก็จะยากนิดนึง
งงอ่ะ งองูสองตัวเลยค่ะ
อ๋อ
คือไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วอ่ะ
อืม
กี่สัปดาห์แล้วคะ
เกือบเดือนนะคะ
เกือบเดือนแล้วอ่ะ
ติดธุระกันเต็มไปหมดเลยนะคะออกมาไม่ได้
เราคิด แม่คิดว่าวันนี้มามือมาแบบคว้าน้ำเหลว
อืม
แต่ก็งงอ่ะ ก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ
อืมยังเล่นหนุกเหมือนเดิมนะคะ
แม่ไม่ได้อวยนะคะ
หนูขอลองตัวนี้หน่อย
เขาทำเขาเองได้ค่ะ
ต้องหมุนนิดหนึ่ง
ดูจากสายไฟนะคะนี่นะคะคาดว่าขาหมุนแน่นอน แต่จะหมุนยังไงหมุนมากน้อยแค่ไหน
แบบนี้
เออ อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ขาหมุนควงสว่านคิดว่าไหวไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวลองดูตัวอื่นก่อน
อ๋อกลัวคำนวณขาไม่แม่นนะคะ
แบบนี้ไม่ไม่น่าครบค่ะเพราะควงเร็วไปหน่อย
เออกลัวคำนวณไม่แม่นนะคะคือ
ควงแบบเออควงควงแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เหวี่ยงสองตลบ
อืม
ไม่น่าค่ะหนีตู้เลยค่ะ
กลัวนะคะกลัว
กลัวกลัวค่ะกลัว
โดราเอมอนไหมคะ
นี่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวสอง
เป๋า
ดูดูดูแล้วคิดว่าเป็นไงคะ
เหรียญเหลือหนึ่ง
ก็น่าจะได้นะเพราะ
ยากอยู่
แต่แต่ลูกเหลือเหรียญเดียวค่ะเหรียญสุดท้าย
ว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเหรียญเดียวก็ได้นะคะ
แม่บอกว่าน่าจะได้หนูก็เลยเอาตามค่ะ
แล้วใบไหนคะใบสี่สิบห้า
จะได้
ค่ะ
ได้เอา เอาไว้ใส่เครื่องประดับไปขายค่ะ
ใส่เครื่องประดับไปขายนะคะ
ค่ะ
นี่ป้าดู ต้องหมุนนะ
ต้องหมุนไปซ้ายจะขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ไปขวาขวาอีกอีกต้องเผื่อระยะ
แบบนี้ อือฮึ
อีก อีก
โอ้ย อุ้ย ว้าวเลย
เหมือนจะดีกว่านะคะอย่างน้อยมันก็ตั้งนะคะ อื้อหือ
เป็นไงคะวันนี้นะคะอลังการนะคะวันนี้
ยอดค่ะ สองร้อยบาทในช่วงนี้นี่ดีแล้วค่ะ
ก็ปิดที่แบบสวยๆเก๋ๆนะคะด้วยงบอันน้อยนิดนะคะ
น้อยนิด
ค่ะ ก็ผลถือว่าผลงานยังไม่ตกหล่นไปไหนใช่ไหมคะ
ไม่ตกเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
วันนี้ก็พอแค่นี้เลยค่ะ
เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ